แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการสร้าง แอปลงไปในโทรศัพท์มือถือนะครับ มันชื่อว่า Glide App คือสามารถที่จะสร้างและติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือได้ คือตัวนี้ครับเนี่ย ว PA ตัวนี้แหละครับ เมื่อเราสร้างแล้วสามารถที่จะติดตั้งมีไอคอนนะครับ กดไอคอนเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน นะนี่ครับ สามารถที่เข้าดู นี่เราสักครู่หนึ่งครับ พอเป็นแอปครับ สามารถที่ดู PA นี่ก็ผมใช้ 2 อีเมลก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับดูได้เลย เห็นไหมครับ สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ย้อนกลับ แล้วถ้าจะดูหน้าต่อไปตรงนี้เขาเรียก sub menu ครับ sub menu นี้ จะมีเมนูซ่อนอยู่ข้างในครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เห็นไหมครับ ก็จะมีเมนูซ่อนอยู่ข้างใน ก็จะมี เป็นงานต่างๆ นี่ครับมีงานต่างๆ เป็นอีบุ๊กก็ได้ใส่อีบุ๊กก็ได้เปิด นะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วสามารถที่จะดูอะไรสามารถใส่เข้าไปในนี้ได้หมดเลยครับ นะแล้วหน้าต่อไปก็เป็นหน้าผลงาน นี่ครับ เราสามารถที่ใส่อะไรเข้าไปได้เป็นออนไลน์เลยครับ ไม่ต้องมาใช้กระดาษแล้ว เห็นไหมครับ เป็นออนไลน์เลย อันนี้ไม่ใช่ดูในแค่ในโทรศัพท์ได้อย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะเอาลิงก์นะครับ นี่ลิงก์ที่เราได้จากการสร้างแอป ไปเปิดในคอมพิวเตอร์ในเบราว์เซอร์ก็ได้ครับนี่ เปิดในเว็บครับ นี่ทำได้ครับ ก็รอสักครู่หนึ่งเพราะมันเป็นแอปครับต้องประมวลผลก่อน นี่ครับเห็นไหมครับก็จะมี เหมือนในโทรศัพท์เลยแต่ภาพจะใหญ่หน่อยครับ ว PA นะครับแล้วก็ใน sub menu ผลงาน นี่ครับก็จะเป็นแบบออนไลน์หมดเลย ครับแล้วสามารถที่จะ ใช้ QR code ส่องเข้าไปดูก็ได้ครับ เดี๋ยว นี่ครับ ตอนนี้ QR code ส่องเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดลิงก์ครับ เราส่อง QR code ไปแล้ว ก็กดคำว่าเปิดลิงก์ครับ นี่ครับ แอปก็จะขึ้นมาได้ เพราะนั้นสามารถส่อง QR code ก็ดูได้นะพอดีผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องติดตั้งนะครับ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่เราจะทำการนะครับ สร้างเพื่อติดตั้งในโทรศัพท์นะครับ ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็มานะครับ ร่วมกันเวิร์กช็อปทีละขั้นตอนนะครับ